พักก่อน แม่บอกให้เธอไปพักก่อน นมมันก็ย้อนหย่อน พักก่อนนะครับ พักก่อน พักก่อนไม่ต้องรีบเข้า จะรีบเข้ากันทำไม ตลาดแม่งเละกันหมดทั่วโลกแล้ว หุ้นไทย เซ็ตก็ circuit breaker กันไว้แล้วนะครับ แต่ bitcoin ไม่มี circuit breaker มาให้พวกคุณตั้งสติกันนะครับ พวกคุณต้องพักก้อนเอาเอง เพราะถ้าคุณไม่พักก้อนเนี่ย แล้วคุณไปถัว ถัว ถัวก้อนเนี่ย คุณก็อาจจะชิบหายได้ สวัสดีครับ ลูกเพจ และ YouTube ช่องเทพคอย Channel record ไว้ก่อน เดี๋ยวกูอัดไว้เปล่าวะ เดี๋ยวกูลืมอัด วันนี้กลับมาพบกับตลาดสีแดงเถือก เถือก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  นะครับ หลุด เจ็ดพันห้าร้อย มาแบบงงๆ ทำให้คนที่เล็งไว้ว่า เจ็ดพันห้าร้อย กูจะ all in นะครับ ตอนนี้ก็งงๆกันพอ เฮ้ย ทำไงต่อวะ ทำไงต่อดีวะเนี่ย นะครับ วันนี้ก็แวะมาให้กำลังใจ หรืออาจจะเป็นการมาทับถมลูกเพจ <laughs> ก็ไม่รู้ได้นะครับ แต่จะพยายามให้กำลังใจแล้วกันนะฮะ ว่า ว่าจะทำยังไง ดี ก็ไม่รู้จะบอกเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีนะครับ ไม่อยากบอกอะว่าจะให้ตัดสินใจยังไงนะฮะ เพราะว่าพวกคุณต้องตัดสินใจเอาเอง กันตั้งนานแล้วนะครับ เอ่อ คุณณัฐวุฒิถามนะครับ หกพันห้าร้อย รออยู่ก่อนใช่ไหมครับ ต้องพักก่อนนะครับ ตอนนี้แนวรับไหนก็เอาอาจจะไม่อยู่นะครับ ควรจะนั่งรอจนกลับตัวก่อนนะฮะ แล้วค่อยเข้านะฮะ อย่าไปรีบเข้าถัว อย่าไปรีบหาก้นนะครับ ไม่ต้องรีบหรอก มาดู Technical Analysis นะครับ <coughs> ตอนนี้ถ้าดูในส่วนของภาพรวม Technical Analysis ของ Web Investing ก็จะเห็นว่า Strong Sell แบบระดับ Week ลงไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า Time Frame ใหญ่เริ่มจะเปลี่ยนเป็น Strong Sell แล้ว นะครับ Monthly เป็น Neutral แต่คิดว่าน่าจะเป็น Strong Sell เร็วๆนี้ นะฮะ อ่ะ ทีนี้มาลองดูในเพจนะครับ ใน เอ่อ Trading View นะครับ ของ ของคนนี้นะครับ หน้าตากวนตีนใส่แว่นดำนะฮะ ก็สมแล้วล่ะ เรียว ไอ เอ็น ดับเบิลยู Coin นะ <laughs> ฝรั่งบอกเหี้ยอะไรวะ ไอ เอ็น ดับเบิลยู Coin กูอ่านไม่ออกเว้ย <laughs> ช่วยอ่านเป็นเทพคอยกันไปหน่อยแล้วกันนะครับ ฝรั่งให้ฝรั่งไม่งงเล่น เหี้ยอะไรคือ ไอ เอ็น ดับเบิลยู งง นะครับ มาดูอ่ะ อี ไอ เอ็น ดับเบิลยู Coin เนี่ยเขาว่ายังไงบ้างนะครับ วันนี้เขาเพิ่งโพสต์ไปบอกว่า อี เอ็ม เอ สิบแปด cross หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นสัญญาณขายเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ an hour ago ซี ซี ไอ Strategy นะครับ ชน stop loss ไปแล้วนะครับ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แล้วก็มีโพสต์เรื่องว่า เจ็ดพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย เอาอยู่เหรอนะครับ ก็อันนี้เป็นโพสต์ให้เห็นนะครับว่าเฮ้ยเราที่ช่วง เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยมันมี trend line ลากมาอยู่กราฟ log นะฮะ ลากปื๊ดขึ้นมา ก็เห็นว่าเอาอยู่เหรอ <laughs> ตอนนี้มาแวะมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อยู่ไหนนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าเอาไม่อยู่แล้ว <laughs> เอาไม่อยู่แล้วนะครับ หลุด trend line แล้ว นี่กราฟ week นะ ของ Bitstamp นะครับ trend line ที่ลากมาเนี่ยปีสองพันสิบห้านะครับ ลากผ่าน low หกพัน เอ้ย สามพันสอง สามพัน สามพันห้านะครับ ผ่าน low ผ่าน low หกพัน เท่าไหร่วะ หกพันสี่นะครับ ขึ้นมา ตอนนี้เราพบว่าแหกแล้วนะครับ แหกแล้วเกิดอะไรขึ้นแอด เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าตอนปี สองพัน สองพันสิบแปด เนี่ยมันแหกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ Real ไอ เอ็น ดับเบิลยู Coin เขาบอกว่า Triple Screen Strategy นะครับ ก็ sell นะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า ที่ผ่านมา Break Previous High นะครับ ก็ขายนะครับ สัญญาณขายตั้งแต่วันที่ เก้า ที่ผ่านมานะครับ อิชิโมกุก็บอกให้ขายตั้งแต่วันที่ เก้า นะครับ ไอ้นี่เขาก็บอกว่าเมื่อไหร่ที่ไอ้นี่เขาบอกขาขึ้นนะ อันนี้คนก็จะงงแบบ เอ้ย แอดแม่งอะไรวะ อันนี้บอกขาขึ้น อีกอันบอกขาลงนะฮะ ก็จะงงกันนิดนึง คือมุมมองมันมีได้ทั้งสองแบบนะครับ มันเป็นมุมมองฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาลงนะฮะ พวกคุณต้องมองกันให้ทั้งสองกรณี แต่ว่าถ้ามันมีการ confirm ว่าอันเนี้ย invalid นะครับ invalidate ไป แล้วก็เราก็ไม่ต้องมองมุมนี้ไงนะครับ ก็แค่นั้นเอง ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่มาตามตามผมนะ ลูกเพจบางคนหรือมือใหม่บางคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ คิดว่าแบบ เฮ้ย ผมวิเคราะห์แล้วมันจะต้องเป็นอย่างที่ผมบอกห้ามเปลี่ยนแปลง คือแล้วทำไมวิเคราะห์ทั้งขึ้นทั้งลง ฟันธงสิเว้ย มาบอกทั้งขึ้นทั้งลงมันก็ต้องถูกบ้างเดี๋ยววะ ผมก็แบบไอ้เหี้ยกูมาหาเงินเว้ย กูไม่ได้มา กูไม่ได้มา วัดว่าแบบกูวิเคราะห์ถูกหรือวิเคราะห์ผิดนะ ไม่ได้มาประกวดการวิเคราะห์นะครับ คุณต้องจำไว้นิดนึงนะ การวิเคราะห์คือการมองภาพให้ครบทุกด้าน เฮ้ย ถ้าขึ้นเราจะทำอย่างนี้ ถ้าขึ้นเราจะเสี่ยงเท่านี้ ถ้ามันขึ้นนะ เราจะ stop อยู่ตรงไหน เราจะเสี่ยงเท่าไหร่ นะฮะ แล้วถ้ามันลง ถ้ามันบอกว่าไอ้ที่เรามองว่าขึ้นมันผิดทาง เราจะ อ่า invalidate ตรงไหนนะครับ ตรงไหนที่บอกว่าเฮ้ยเราผิดทางแล้วเราจะยอมเสียเท่าไหร่ นะฮะ เราต้องมองไว้เสมอ คือมือใหม่ชอบจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยนักวิเคราะห์มันจะต้องวิเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงโหลกบอก เจ็ดพันห้าร้อย นี่ถึงแล้วแต่ทำไมมันหลุดนะลุงไม่แม่นนี่ว่า นะครับ คนก็จะแบบเนี่ยมือใหม่อย่างเงี้ยหลังๆผมก็เลยขี้เกียจแบบเออ พวกมึงก็โง่ดักดานไปแล้วกันกูขี้เกียจยุ่งกับพวกมึงแล้วรำคาญ <laughs> หลังๆผมต้องพูดพูดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าไม่ไหวอ่ะขี้เกียจอ่ะ บางคนมันต่ำตมจริงๆนะครับบอกอะไรไปมันก็แบบไม่ ไม่ไม่เอาอ่ะผมก็เลยเออช่างแม่ง นะครับอันนี้มาบ่นให้ฟังเดี๋ยวคนหายหมดใช่ไหมบ่นปุ๊บคนหายหมดเลยอ่ะเมื่อกี้แปดสิบคนบ่นด่าลูกเพจปุ๊บแม่งหนีหมดเลยเหลือหกสิบ <laughs> เอออย่าเพิ่งบ่นมากนะครับแอดมึงอย่าเพิ่งบ่นใจเย็นๆมึงอย่าเพิ่งหัวร้อน อ่าใจเย็นๆก่อนนะครับนั่งสมาธิพุทโธก่อนนะตอนนี้ ถึงไหนแล้ววะ อ๋อนี่อันนี้ก็บอกนะครับนี่ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด February เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม จะหลุด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ Daily ในวันนี้เตรียมตัวรับแรงกระแทกตั้งแต่ แปดพันห้าร้อย นะครับบอกไว้ตั้งนานแล้ว นี่ ซี ดี ซี Action Zone นะครับแดงขายแล้วเนี่ยเห็นไหมบอกกำไรไว้ด้วยเนี่ยเข้ามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ เข้ามาตั้งแต่วันที่แปดนะครับมาขายวันที่ยี่สิบเจ็ดก็กำไรนิดหน่อย แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ไม่ได้แย่นะครับดีกว่าไม่มีกำไร นะครับสิบสอง in วันนี่ที่จริงๆผมเก็บไว้บอกในห้อง วี ไอ พี ก็มาบอกให้ข้างนอกรู้ด้วย <laughs> ตัวเนี้ยเวลาเจอกราฟแบบ หัวปักทิ่มอย่างเงี้ยมันจะ มันจะหนีไม่ค่อยทันนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ทันน่ะกำไรยัง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ นี่ก็บอกให้ออกแล้วนะครับตอนนี้ราคาเริ่มดีดกลับนะครับแต่ทุกคนก็อย่าตื่นเต้นกันไปมันแค่แรลลี่แต่ดาวเทนเดี๋ยวก็ลงต่อนะครับ ตอนนี้แนวต้านเราอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะฮะ มีอะไรอีกนะ Quick Exit นะครับ Quick Exit เนี่ยก็บอกให้ออกเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อย แล้วตั้งแต่ไม่ใช่ตั้งแต่ เก้าพันสามร้อย แล้วนะครับ นี่ก็กำไรมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Action Zone Quick Exit เอ ดี เอ็กซ์ ดี ไอ ก็บอกให้ออกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เฟบแล้วนะครับ ที่ แปดพันเจ็ดร้อย มีอะไรอีกวะ อันวันนี้มาแค่มาอวดนะครับ ว่าบอกให้ออกไปหมดเรียบร้อยแล้วแทบทุก strategy อ่ะ อี เอ็ม เอ of อาร์ เอส ไอ นะครับ บอกให้ออกตั้งแต่ตรงนู้น เก้าพันหกร้อย นู่นน่ะ นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกัน นะครับ Elder Force Index นะครับ ก็บอกให้ออกแล้วนะฮะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ ออก เก้าพันห้าร้อย นะ ออกสวยกว่ากูออกอีกเร็ว <laughs> นะครับ หมดนะครับ ก็กลยุทธ์ผมบอกให้ออกทั้งหมดตั้งแต่ปี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ออกก็ตอนนี้ก็เนี่ยเห็นสภาพแล้ว <laughs> ตาย <laughs> นะฮะ สงสารคนที่ไป all in ตอน เก้า เค ก็เขา เขาเทรดด้วยความเชื่อนะครับ buy and hope ก็ให้เขาตลาดสอนบทเรียนเขาแล้วกัน เราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็ สอนในเพจนะครับ โพสต์ไปหมดแล้วนะฮะ เนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะครับ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ อ่ะ ดูนี่อีกอันหนึ่งนะฮะ เป็น case study นะครับ ช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ ที่มันลากขึ้นไปตอนธันวา เอ่อ ตอนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า แท่งพี่จีนเนี่ย แล้วก็กดลงมานะฮะ ตอนนี้สายถัวเนี่ย ถ้าคุณจำกันได้นะครับ ก็ถัวกันมั้งเนี่ย แปดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย ก็ออกอีกไม้นะครับ แปด แล้วก็ เจ็ดพันหกร้อย ก็ออกอีกไม้ นี่ ตอนนี้ถ้าเราลากฟิโบของปัจจุบันเนี่ย เราก็จะเห็นว่าสายถัวเนี่ยเขาก็จะถัวกันมานะครับ ไม้แรกเขาอาจจะไปดอยแถวๆ เก้าพัน ใช่ปะ เขาก็มาถัวกันอีกไม้ที่สอง แปดพัน นะครับ ไม้ที่สามนะครับ ตอนนี้ก็ออกไม้สามแล้วนี่ ถ้าอย่างนั้น เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นี่ไง เจ็ดสิบแปดจุดหก มันก็เลยมีเด้งไง เพราะมันชน เจ็ดสิบแปดจุดหก ไงครับ มันก็มีเด้งบ้างแหละ คือฟิโบนี้มึงช่วยศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะฮะ เพราะว่ามัน เจ็ดสิบแปดจุดหก ถ้ามึงไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ย มึงก็ไม่ควรจะเป็นฟิโบนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ ฟิโบมันก็ไม่ใช่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แบบแตะแล้วมันจะ ไม่ลงต่อนะครับ มันอาจจะมีเด้งบ้างนะฮะ เด้งสู้บ้างนิดหน่อย แต่ว่าถ้าภาพรวมตลาดมันยังเป็นขาลงนะฮะ เดี๋ยวมันก็เตรียมลงต่อ นะครับ ตรงนี้ใครที่ เก็บเข้ามาเมื่อกี้ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ได้กำไรก็ อย่าถือยาว <laughs> ออกเถอะนะครับ เก็บกำไรเลยนะครับ เก็บกำไรกันเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะไปเจอแนวฟิโบถัดไปอีกทีนะ แปดสิบแปดจุดเจ็ด ก็ตรง เจ็ดพัน นะฮะ เจ็ดพัน แล้วก็ถ้าหลุด หกพันห้าร้อย นี่ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ลงยาวแน่นอน นี่ เลื่อนลงมาก็ยังเจออีกสองสัญญาณนะเนี่ย บี บี Break นะครับ ก็บอกให้ขายแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เห็นไหมมีค้อนด้วยนะครับ ทุบตุ้มลงมา ตัวเนี้ยสัญญาณเร็วที่สุดเลยนะครับ ที่บอกให้ขายก็คือ เอ่อ เอ ที อาร์ Trailing Stop นะครับ ของ ซี ดี ซี ฉลกนะฮะ ก็ ผมเซตไว้ค่ามันคือ ค่าเส้นเขียวมันเป็น สองจุดสาม นะครับ ก็ให้ออกตั้งแต่ เก้าพันสามร้อย นะฮะ ตรงนี้ออกมาแล้วก็นั่งกันเฉยๆ นะครับ เห็นไหม เนี่ย ก็บอกไว้หมดนะครับ บอกไม่หมดโพสต์ในเพจด้วย แต่ว่าก็นั่นแหละ หลายๆคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อกันหรอก ว่ากลยุทธ์พวกนี้มันจะ work หรือว่าแอดแม่งมั่วนี่หว่าเหี้ยเป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ หาหลักยึดไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย พวกคุณก็จะเทรดกันแบบไม่มีหลัก buy and hope ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ สุดท้ายก็ นั่ง ไม่รู้จะไปถามใครนะครับ ตอนนี้แบบเอายังไงดีว่าแอดเข้าตอนนี้ดีไหมคะ ถัวต่อดีไหมคะ cut ดีหรือเปล่านะฮะ ตอบไม่ได้ ไม่กล้าตอบด้วยนะครับ เพราะถ้าตอบว่าให้ cut เดี๋ยวมันดีดกูก็เป็นหมา นะครับ บอกให้ถัวแล้วมันลงต่อกูก็เป็นหมานะครับ เพราะฉะนั้นมึงไปคิดเอาเอง <laughs> ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะบอกไว้หมดแล้ว บอกไปหมดตั้งนานแล้วว่าให้ออกนะฮะ เนี่ยผมก็ทำ article ไว้ตั้งนานแล้วว่าหลุด ถ้าต้องไม่หลุด เก้าพันห้าร้อย นะ ถึงจะขึ้นต่อ ถ้าแม่งหลุด เก้าพันห้าร้อย ก็คือจบ เนี่ยว่าหลุด เก้าพันห้าร้อย ก็จบนะครับ ผมก็บอกสมาชิกในห้อง วี ไอ พี เขาว่าออกเฮ้อ <laughs> มันหลุด เก้าพันห้าร้อย แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณออกแล้วว่ามันไม่ดีแล้วนะ ก็หนีดีกว่านะครับ แล้วถ้าหนีก็รอดกันไป นะ วันนี้เราเจอการเด้ง ทำไมมันถึงเด้งนะครับ ตรงนี้ก็เพราะว่า เรามาเจอโซน Fibo Cluster ของตัว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ อันนี้มาจากไหนนะครับ ก็โอ้ยมาจากยอดใหญ่เลยอะยอด สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ลากลงไปที่เท่าไหร่วะ เฮียกูงงกับ Fibo เดี๋ยวขอขยับก่อน โอ้ ลากไปที่สองร้อยเลยเหรอ นะครับ มันถึง มันถึงเด้งไง ก็ต้องมีเด้งบ้างอะไรบ้างนะครับ Fibo ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เฮ้ย มึงช่วย มึงช่วยแบบว่า เกรงใจ Fibo หน่อยนึงนะฮะ Fibo นักชี่เชียวนะ การหมุนนั้นเป็นอนันต์ แอดแม่งบ่นอะไร <laughs> นะฮะ แต่ว่านั่นแหละ ถึงแม้การหมุนเป็นอนันต์นะครับ จะ จะสามารถยื้อเอาไว้ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูกราฟ log เนี่ย มันก็หลุด trend line แล้วนะฮะ ที่หลุด trend line หกปี น่ากลัวมาก นะครับ เออ ผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตอนที่ปี สองพันสิบ แปด นะฮะ ที่มัน หลุด trend line นะฮะ หลุด trend line นี่ เดี๋ยวผมลากให้ดูบรืดนี่ นี่ เดี๋ยวขอซูมเอาออกมาก่อนแวบนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ มันมีการหลุด trend line อันหนึ่งซึ่งถือว่าสำคัญมาก นั่นก็คือ trend line ที่ลากมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ยาวขึ้นมาผ่านแตะตรงนี้นะฮะ แตะ low แถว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 เนี่ย ตรงกลางๆปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาถึงปลายสามเหลี่ยมของ Bitcoin ตอนปี สองพันสิบแปด นะฮะ แล้ว week นั้นเนี่ยนะครับ week ที่มันหัวทิ่มลงมาหลุด ห้าพัน นะฮะ มันไม่เด้งกลับ นอกจากมันเป็นปิดต่ำกว่า trend line แล้วเนี่ยนะครับ มันยังหลุด low แบบ low สามเหลี่ยมใหญ่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือการ confirmation ว่าโอเค ลงต่อนะครับ ทุกคนก็เททิ้งกันหมดเลย เพราะมันเบรกสามเหลี่ยมแล้วนี่นะครับ มันเลือกทางลงแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ คนก็เททิ้งกันหมดเลย ตรงนี้ผมก็เกือบล้างพอร์ตไปนะครับ เนี่ยมันก็ลงหลังจากนั้นมันก็ลงมาเลยนะครับ ลงมาจนถึง สามพันหนึ่ง นะฮะ ถามว่าลงมาขนาดไหนนะฮะ จากสาม จาก หกพัน นะครับ หกพันสี่ร้อย แถวที่มันก่อนเริ่มลงเนี่ย มันลงมาต่ำสุดที่ สามพันหนึ่ง ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนี่ย คนที่เล่น leverage ด้วย leverage ที่ต่ำที่สุดเลยนะ เอาแค่แบบลอง หนึ่ง เอ็กซ์ ที่ BitMEX อ่ะ ก็โดนล้างนะครับ เพราะว่าลอง หนึ่ง เอ็กซ์ ที่ BitMEX เนี่ย ก็คือการเล่นด้วย สอง เอ็กซ์ นะครับ โดนล้างนะฮะ คนที่เล่น Bitfinex เนี่ย ก็จะตายช้าหน่อย เขาก็จะตายที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาก็จะมาโดนล้างแถวๆนี้นะฮะ แถวๆ สี่พันสี่ร้อย นะครับ ตรงนี้ BitMEX โดน เอ้ย Bitfinex โดนล้างนะครับ ตรงนี้ Bit BitMEX หนึ่ง เอ็กซ์ โดนล้างนะฮะ แล้วก็ส่วนเมาส่วนคนที่เข้า spot ไว้นะครับ ก็ไม่โดนล้างรอดตายนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปเล่น margin ไม่ได้ไปยืมเงินเข้ามาเล่นนะครับ รอดไป เนี่ย แล้วคุณเห็นอะไรป่ะ ไอ้เส้นเนี่ยที่ผมลากขึ้นมาตั้งแต่ low เก่าเนี่ย เห็นป่ะ low โบราณกาลตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง อ่ะ มันมาไอการเด้งขึ้นมาตลอดปี สองพันสิบเก้า เนี่ย มันมาชนเส้นนี้พอดีเว้ย แล้วมันก็ลงต่อนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย มันกำลังวีคนี้นะครับ มันกำลังจะแหกเส้นนี้ เห็นไหมฮะ ที่ผมทำรูปกุญแจไว้ ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าถ้ามันลงแล้วมันจะไปไหน ก็ที่เราลากกันไว้นะครับ เราก็จะเห็นแนวฟิโบตัวสำคัญอันหนึ่งนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นะฮะ และอีกตัว Fibo สำคัญเลยที่เป็นเหมือน cluster ซ้อนกันสองอันเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะลงมาถึงแถวๆนี้แหละ เดานะ อย่าไปคิดว่ามันจะลงจริงเราไม่รู้หรอก เราไม่รีบสวนนะ เรารอสัญญาณกลับตัวก่อนนะครับ คุณลุงฉลกเขาบอกไว้นะ เรือมันจะกลับลำได้ มันต้องใช้เวลานะครับ มันต้องเบรก มันต้องชะลอก่อน มันถึงจะกลับได้นะครับ ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย เรือซิ่งแม่งดิฟกลับลำเลย พิ้ว งั้นไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รอก่อนนะครับ เราเห็นเป้าแล้ว ตอนนี้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเป้าอยู่ แต่ว่ามันหลุด มันหลุด trend line แล้วไง มันไม่สวยแล้วนะครับ เรารอลุ้นดีกว่า ทีนี้เนี่ย สายถัวที่เขาถัวมาตั้งแต่แถวเก้าพันนะฮะ ตั้งแต่แถว Fibo ผมให้ แปดพัน เก้าพัน แล้วกันนะ นะครับ เขาจะมาตายตรงไหนนะครับ สายถัว Bitfinex นะฮะ จะตายที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาไม่เติมเงินนะครับ ก็ถ้าเขา position เฉลี่ยของเขาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะฮะ เขาก็จะตายถ้ามันลงมาที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเขาเติมเงินเขาก็อาจจะรอดลงไปต่อได้ถึงประมาณ สี่พัน นะฮะ ถามว่าเติมแล้วจะรอดไหม คือถ้า สี่พัน มันเอาอยู่ก็รอดนะครับ แต่ว่าถ้า สี่พัน มันเอาไม่อยู่แล้วมันลงไปต่อเนี่ย ก็ตายนะ <laughs> ก็ ก็ตายนะครับ แต่มันไม่มีอะไรลงตลอดหรอก เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะฮะ แต่ปัญหาคือในสถานการณ์โลกแบบนี้เนี่ย มันจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ไม่มีใครรู้ ก็นั่งรอไปก่อนดีกว่านะครับ พวกคุณไม่ต้องรีบสวนเทรนกันหรอกนะฮะ ก็เปิดให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ย ทุก indicator นะครับ บอกให้ออกหมดแล้วเนี่ย ดูตรงเนี้ยที่ผมทำไว้นะครับ Quick Exit ก็แดงนะฮะ เนี่ย แดงหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน เนี่ย indicator ที่เป็นรวมๆของผมเนี่ย แดงเรียบเลยนะครับ ไม่เหลืออะไรเขียวเลยเนี่ย เห็นปะนี่ก็แดง นี่ก็แดงนะครับ แดงเถือก แดงทั้งกระดาน นี่ no sure thing นี่ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะแดงแล้ว ไอ้ no sure thing เนี่ยแม่งโคตรแหลกเลย แต่เวลาที่มัน มันลงแล้วนะ แม่งลงจริงจังเว้ยนะครับ ลงแบบลงเลยอะ เนี่ย แดงหมดเลย ไม่มีเขียวเลย มีอันนี้บอกให้บาย แต่แบบของปลอมนะอันนี้ ยังเหลือสองอันนะฮะที่ยังไม่มีสัญญาณออกแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงชนชน stop เร็วๆนี้แหละครับ นะฮะก็มาเล่าสู่กันฟัง ว่า ตลาดช่วงนี้เนี่ย มันก็น่ากลัวอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็สายสวนเนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งแบบรีบรับของแล้วก็เฮกันนะฮะเพราะว่า ภาพรวมตลาดมันยัง panic อยู่อีกเยอะนะครับเรา เรายังลงได้อีกเยอะนะฮะตอนปีสองพัน สองพันสิบแปดเนี่ยแม่งลงที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจากที่มันเริ่มหลุด ตรงเนี้ยถ้ามันเริ่มหลุดตรงนี้นะครับ แล้วมันลงได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เนี่ยก็เจอกันประมาณ สามพัน สี่พัน นู่นนั่นแหละ นะฮะก็ใครจะไปรู้มันจะลงถึงไหนนะครับรอดูกันไปตอนนี้ก็ ถือเงินสดกันไปก่อนนะครับใจเย็นๆพักก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบเทรดทุกวันหรอกนะฮะนั่งเงินเฉยๆให้เป็นบ้างก็ได้นะครับตลาดมันไม่ไปไหนหรอกมันมีขึ้นมันก็มีลงนะฮะแต่ว่าถ้ามันยังลงอยู่เราก็อย่าเพิ่งรีบไป รีบไปสวนตลาดนะครับมันได้ไม่คุ้มเสีย คุณจะเสีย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 รัวๆเนี่ยเนี่ยผมเห็นนะบางห้อง วี ไอ พี นะครับไม่บอกว่าห้องไหนเนาะเขาก็บอกให้เข้านะครับแล้วก็ stop ให้เข้า stop ให้เข้า stop กันไปเรื่อยๆครับก็ มันก็ซวยกันไปนะฮะคนที่ไปตามก็เจ๊งกันทั่วหน้านะฮะพักบ้างก็ได้นะครับไม่ต้องเทรดทุกวันหรอกนะครับตลาดมันไม่ไปไหนแต่ถ้าคุณอยากเทรดจริงนะช่วงขาลงก็รอมันดีดแล้วค่อย short เนี่ยอย่างเงี้ยมันดีดขึ้นมาใช่ไหม เดี๋ยวเรารอเนี่ยใกล้ๆ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็เปิด short ไปดินะครับถ้าอยากเล่นสั้นจริงนะปลอดภัยกว่าเยอะเลย นะครับแต่ว่าคุณ short คุณก็ห้าม overtrade นะฮะการ short อย่าลืมนะครับจำไว้เลยนะครับ ข้อแรกของการ short เลยนะครับคือการ short ขาดทุนไม่จำกัดนะครับ ถ้าคุณไป short โดยที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ concept ตรงนี้เนี่ยแล้วคุณแบบโอ้ยแอดบอกให้ short กู short ห้า เอ็กซ์ ไปเลย กูมี หนึ่งพัน เหรียญกู short ไปเลย ห้าพัน เหรียญนะครับ เวลาที่มันลากขึ้นไปเนี่ยคุณก็จะขาดทุนชิบหายจนคุณขี้แตกนะฮะแล้วคุณก็จะมาด่าผมอีกบอกแอดไหนบอกให้ short ไงวะ แล้วทำไมกู short แล้วกูขาดทุนหนักนะครับกูบอกแล้วไงว่าคุณขาดทุนไม่จำกัดมึงก็แบบว่านะ <laughs> ไปเล่นทำไม นะครับ เออนั่นแหละบ่นกันแค่นี้แหละไปดีกว่านะครับวันนี้สะใจเอ้ยไม่ใช่แบบว่ามา มาแนะนำลูกเพจนะครับก็ให้พักก่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆดูกันไป อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรนะครับเพราะว่าตลาดยังไม่ใช่จุดที่น่าเล่นเลยในตอนนี้ เป็นจุดที่ควรที่จะถือเงินสดนะครับไปทำประกัน ไวรัสโคโรนากันซะด้วยนะครับเห็นมันมีอยู่อันนึงของสินมั่นคงมั้ง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตรวจเจอจ่ายนะครับทุนทุนประกัน สี่ร้อยห้าสิบ ปีหนึ่ง จ่ายให้แสนหนึ่งนะครับ ก็จะได้รักษาตัวกันได้นะครับ จ่ายแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เอง ดีกว่ามานั่งเทรดเสียตังค์กันไปเป็นหลายหมื่นหลายแสนนะครับ ไปประกันกันไว้ก่อนนะครับ ผมก็ทำไปเรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าทุกคนคงจะผ่านวิกฤตนี้กันไปได้นะครับ ถ้าใครโชคร้ายติดเชื้อตายก็ไม่เป็นไรนะครับ อยู่กับคนที่คุณรักกันไว้ก่อนดีกว่า พูดเหมือนจะสั่งเสียอะไรกันเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่ค่อยติดหรอก เพราะผมนั่งอยู่กับบ้านไม่ไปไหน <laughs> เป็นแบบเก็บตัวไง เก็บตัว by default เนี่ย <laughs> ไม่ออกไปเจอคน ก็เลยไม่ติดไม่ติดโรคอะไร นะครับ โอเค โชคดีนะครับ สวัสดีครับ